ยิงแล้วยิงแล้ว ถืออีกแล้ว ถืออีกแล้วครับ อุ้ย อุ้ยถือขาถือขานิดเดียวเองนี่
เอายิงดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผักแก่นขมครับผมพี่น้อง ใส่ลงไป สวัสดีตอนค่ำๆครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้กับพ่อพ่อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่ามื้อนี้พามากล้องเขายิงหนูครับผมค่ำแน่ เลิกงานค่ำแห้งปวดถามเมียอยู่ อาดามพ่อครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ตัดผมใหม่รอเนาะ ยิ้มกับหวานคือเก่า <laughs> มามื้อมื้อนี้ไอ้ดามพ่อสิพากล้องเขายิงหนูครับผมมื้อนี้
ไปไหน ไปไหนล่ะ
เดือนมันกับสีค่ำๆหน่อยๆเนาะ
เดี๋ยว
ไปทางผีติสาสาเก่าทาง
ฮะ ไปไปว่างมาแล้ว
ว่างมาแล้วโอ้ใครเนี่ยสั่น
ได้หลายกล่องแล้ว
โอเคเลยสั่น
เออจะไปอ้างไหน
เฮ้ยทางทางผีมีบ่ทางคน
ฮะ
ทางคนมีบ่
พุ่นแล้วพุ่นแล้ว
เฮ้ยสาทางผีเบิดแล้วบ่
พุ่นว่างหัวแถวซ้ายใหญ่มันก็ว่างแล้ว
โอเคเลยสั่นโอ้ย มื้อนี้ลุงแบ่งบ่ได้มาเด้อครับผมลุงแบ่งติดงานบุญอัฐะครับผมเป็นบุญเฮือนบุญแม่ใหญ่เพิ่นนะพี่น้องนะ งานพี่น้องเพิ่น ผมก็เลยได้มาผู้เดียวกับไอ้ดาบบ่ได้มาผู้เดียวดอกมามาสองคนกับไอ้ดาบ <laughs> ไปครับผมพร้อมแล้วครับ เสียงหยังแล่น
เขียดตัว
เขียดบ่ ฮ้อนๆนี่เขียดออกเลย
เขียดออกแล้วนะ
สานี่ก่อนบ่ ได้ยินเสียงมันแล่นอยู่ครับบ้านพี่น้องมันสงสัยมันตื่น โอ้หันมัน หันหลังให้ก่อนครับผมพี่น้อง เรากล้องไก่หูมันแห้งโพดมันเลยลงก่อน ติดตามกล้องต่อไปมึง
ให้ออกไหม
จำไปเยอะ ยากๆนะครับผมปลาหยาหนาแห้ง ยิงแล้วยิงแล้วครับยิงแล้ว ยิงแล้วยิงแล้ว กำลังยิง ยิงทีละ ถึกแล้วครับ ถึกแล้วครับผมพี่น้อง อืม เรียบร้อยเลย
หนู โอ้
<laughs> ถึกเลยเรียบ้ร้อย
โอ ยเรียบร้อยมันครับโอ้ยยายเอ้ยมือแรกครับจังซี่
โอ้ <laughs> โหเกดี
ให้ได้จังซี่
มาแล้วครับผมพี่น้อง
โอ้ยหมานแล้วครับ
ถึกแล้วถึกแล้ว
โอ้
ค่าเกดีเลยน่ะ
โอ้ไปใส่บ่ได้
<laughs> โอ้
โอ้
ยเอาละ
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อายเล่าขึ้นมาไหม
แยกหมานเลยครับตัวแรกครับ
ตัวแรกแหกมาร์ครับผม โอ้อายก็ยิงแม่นขึ้นกันตัวนั้นเนาะ
โอ้ โอ้
ออกมาแล้วนั่น
โอ้ โอ้
อืม
โอ้
โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวขอปลดก่อน
อืม อืม อืม
สุดกล้องแล้วเขาก็ย่ามกล้องกลับมาครับผมพี่น้องครับ มันไปแล้วหนึ่งแต้ม เอามาพร้อมกับผายิงหนูของช้างชัยครับผม ติดตามตัวต่อไปครับ สิมานบ่ ยิงอีกแล้วครับยิงอีกแล้วยิงอีกแล้ว ยิงอีกแล้วยิงอีกแล้ว ยิงอีกแล้วยิงอีกแล้ว ถืออีกแล้ว ถืออีกแล้วครับ อุ้ย อุ้ยถือขาถือขานิดเดียวเองนี่
เอายิงดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวนั้นยิงดีแล้ว
เอาถือถือถือไว้ อุ้ยถือขาหนา
เอาตัวนั้นยิง
อู้ตัวใหญ่แห้งเด้อ
เออซ้ำอีกซ้ำอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ติดเศษ อืม
ถือบ่
บ่ถือจ้อย ลูกปืนไปเสียแล้วโอ้ค่าอยู่ค่า
ค่าอยู่บ่
ค่าอยู่ค่าอยู่ โอเคโอเคพี่น้องไอ้ดึงออกมาเลยดึงมาเลย
โอ้ยสุดยอด
ดึงมาเลยโหบักใหญ่เลยตัวนี้
สุดยอดเลยเนาะ เออ
ดึงดึงหามันก่อนเด้อ
โอ้ยเอาลงไปอีกแล้วอ่ะ
เอาเอา
เอา
อุ้ย หลุด
ฮะ
หลุด
ไปทางไหน ลูกตัวนั้นเด้ ลูกดอกฮะ
อุ้ยหลุด หลุดได้หลุด
ลูกดอกตัวนั้นเด้
ลูกดอกตัวนั้นมันบ่ถือ
ฮะ
โอ้ยหลุดไง
ไปทางไหนเนาะ
เขาหูเนี่ย อุ้ยหลุดขามัน หลุดออกจากขามัน
ไปทางไหนไปไหนล่ะ
ว้าย
เขาหูนะ
บักใหญ่เลย อู้
โอ้ย
เอ้ย
เอาเจ้ายิงบ่ถือบ่หัน
บัว
ลูกดอกไปใส่หั่น
ลูกดอกเสียที มันเหิน
โอ้
โอ้ โอ้บักใหญ่หนึ่งเว้ยโอ้พี่ลูกดอกพี่
บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลย
เตะ อันนี้ตบๆลงอีกเนี่ย บ่บ่บ่เคี้ยวๆไปเลย
โอ้ มันสิมาบ่ล่ะ
มาตัวอื่นน่ะมา
บ่
มันบ่หนูตัวเดียวดอก
โอ้เสียดายดิพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่เลยเมื่อกี้
ใช่หรอ
ผมว่าแต่มันสิฆ่าบัก ถอนออกจากดินนิดเดียวเองหลุดเลย โอ้ยแต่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  เสียดายดิ ไม่ได้ดึงหางมันก่อน
เดี๋ยวต้องไปก็มาดอก
โอเคครับผมพี่น้อง โอ้ยเสียดายดิ โอ้ยแต่ว่าถ้าได้ยิงก็ถือว่าสุดยอดล่ะ โอ้ยบักใหญ่นึงครับผมพี่น้อง ใหญ่แห้งเมื่อกี้
เด็กก็
เสียดายแห้ง เสียดายแห้งครับผมพี่น้องหนูใหญ่แห้งวัน ยิ่งถึงหนังขามันนิดเดียวผมนึกว่าแต่มันจะฆ่าบักถอดออกจากดินได้เลียนปุยรวยไปเลยดึงหางน้ำผมพระท่าน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนั่งมึงตัวนี้ต่อครับหลังนี้ โอ้ยเสียดายเด้ เสียดายเสียดาย
เห็นบ่กองเขา
เห็น
เออยิ่งตำนี่ยิ่งดีบ่
เห็นหอดเห็นหอดตัวมัน ดำดำแม่นบ่โอ้โมเมนหูมัน
เออมัน ยิ่งตำนี่ยิ่งถือบ่
ถึก
เออ
โอ้เขียดร้ายครับผมพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่แห้งมันเสียดายดิ
เดี๋ยวพูดนี่ผู้ผู้น้องสารนะ
เออ
ไอ้น้ำนี่เอาหมามานำดู ตะกี้หมาหลายๆตัวนี่จักจนฟ้อนอย่างมันไล่อยู่
นะครับผมใกล้ไม้แล้วครับ เดี๋ยวขอปิดไฟสปอตไลท์ก่อน ยิงใกล้เติบครับผม อู้ มีน้ำตัวนี้ อืม
เออ
จังบ่บาดนี้ เห็นแต่ตา ได้จนได้
บ่เทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งก็ได้จัง
<laughs> พี่น้องเอ้ยบ่ให้พี่น้องเห็นหลายดอกครับมันสิโหดแฮง
อืม
เดี๋ยวขอปนหนูก่อนไป ได้แล้วครับ ไงเติบตัวนี้ตัวงามๆเลย
อืม
อะไรงามๆว่าสิเปิดกล้องย่านย่านมันตื่น ถึงแล้วครับผมพี่น้อง ถึงแล้ว โอ้ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับ เตี้ยถอยเตี้ย ไอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว ประสบผลสำเร็จแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย
ได้ลูกปืน ได้ลูกนั่นน่ะบ่ลูกปืน
เอ้ยเฮาก็มาได้เขียนไลฟ์ไปได้เว้ย โอ้
สี่ทุ่มแล้วเกียดนอนแล้ว
<laughs> นี่ครับผมประสบผลสำเร็จแล้วเฮาบักใหญ่เลยตัวนี้
โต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 มันหลุดกันสิซ้ำกันนี่นะ
โอ้ นี่รุ่นนี้แหละ
เออ
ตัวที่มันหลุด
เออสี่ทุ่มยังหาทุ่มเลย
เดี๋ยวไปเอาลูกปืนใหม่ก่อนครับฮักขอล้อเลยนี่ ฮักเลยเดี๋ยวไปเอาลูกปืน
โอ้ที่ไอว่ามันหลุดนะอันนี้นะบ่
ไปต่อต่อต่อ มึงซ้ายนี่สิได้อีกจักโตครับผมพี่น้องลองมึง อยู่ อยู่อีกแล้วครับผมพี่น้อง ไอ้ดับ ไอ้ถืออีกแล้ว ไอ้ ถืออีกแล้ว อืม น้องเลย ถึงแล้วครับผมพี่น้อง อืม จังกึ่งเลย
มันกินจนฟอดเนาะ
<laughs>
เนี่ย
โอเค
โอ้โห
อืม
อืม
หมูบอสไนเปอร์
อืม
<laughs> เห็นแต่ตาสัตว์เลยละ
เออ เริ่มส่องเงินบ่
ฮะ
ส่องเงิน
เออซ่องมองเข้าสูบน้ำ
เออ อยู่นี่คือบ่เห็นหรอ
จังบ่พี่น้องเอ้ย ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับ
อืม
เฮ้ยปีนี้กองเขายิงหนูเพิ่งประสบผลสำเร็จ
บ่อยู่นี่ก็ อืม
อยู่นี่เห็นแต่ลูกมันโตทำนี่โปมือ
นี่เนาะ มันห้องห้อยมันเคลียร์เหรอเด้ ห้อยมันเคลียร์กินเหรอเด้ ยินบ่
ลูกมัน เฮ้ย คนช่วยหน่อย มีกับข้าวเย็นแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ห่อกับข้าวมาเลยวันนี้
อืม
โอเค
เดี๋ยวนี้ก็พอ
สระนี้ได้สองตัว
อืม
ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ
อืม
<laughs> หาอยู่หากินได้อครับผมพี่น้องเอ้ยว่าโหดจังซั่นจังซี่เด้ แต่ก็โหดคือว่าล่ะ
บ่ขาก็บ่ได้กินแล้ว
ครับผมพี่น้อง
ผู้ใดไต่ไต่เขียดบ่
ไอ้เขียดปุ๊บ
โอ้ยเขียดวันนั้นเขียดเขานอนมันล่ะ
อืม โอเค มีตัวงามๆเนาะ
อืม หนูรุ่นเดียวกันเลยนี่
เพิ่นว่าสระหนึ่ง เขียดโอ้เขียดว่า
โอเค ไปเฮ็ดกับข้าวกินได้เฮาเนาะ
อืม
อย่ามันหลุดจะว่ามุดเอาเลยว่าหั่น
โอ้ยมันได้จะไปหลุดเนาะ
มันดึงลูกปืนลงไป
บ่มันถือปั่น
อืม
เอา
ผสมผลสำเร็จครับผมพี่น้อง ดูตัวมัน
อืม
ไปเอา
เป็นไรยังเขียดน้อย
มาน่ะปืนตัวนี้
อัน
ปืนตัวนี้มาแล้ว
ยิ่ง
เตี้ยเอ้ยเตี้ยมา
ไล่เขียดหน่อยมาก
ยิ่งมา
ฮะ
ยิ่งจะยิ่งจะเถื่อ ยิ่งอยู่ สามสี่เถื่อ สามเถื่อคือวัตถุเถื่อตานั่นแถวนั่นก็เด่น
เออ เนี่ย
น้อย
บ่บ่
ที่เขียดที่ยาก
<laughs> โมมีผาด
อืม
ผาดย่อนลงไปดึงเอาลูกปืนแล้วมันหลุด <laughs>
เอา ไอ้ตัวต้นนี้เอานี่อีกเลยแม่นบ่
พี่รถเท่าทางผมยะ
เออ อืมบ่อยากยากเฮ็ดมันแท้หน้ามันสิ
โอ้ ครับผมพี่น้องครับจังหวะนี้ไอ้ดามเฮาเฮ็ดหนูก่อนครับผมพี่น้องครับ เต้าห้างคือเก่าครับผมเต้าห้าง เต้าห้างอยู่ทงไห้ทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะขุดแบบนี้ล่ะเต้าเก่าเฮาแม่นบ่อ้าย
เต้าเก่าเต้าเก่า
ที่เฮามาส่วนผักในสระในสางนี่เนาะมื้อนั้นเนาะ
เออเต้าเต้ายี่สิบบาทนะของขายยี่สิบบาท
<laughs> น้องสาวหกสิบ
บ่หกสิบบ่
ครับ นี่นะครับ เขาเอิ่นเต้าห้างครับผมพี่น้อง อันตั้งหมอดังไฟขึ้นตั้งหมอเขาเดียวหนึ่งห่อนแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ขอล่นหนูก่อนครับผม
เอา
หนูมาโซ่พี่น้องนะครับ
อืม
นี่ นี่ตัวใหญ่ๆเลยมื้อนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับผม ปีนี้ ยิงหนูกองเขา ได้ได้ ได้สี่โต้ครับผมโต้ที่ โต้ที่ห้าหลุดไปเนาะ
ตัวที่ห้าหลุด
อืม บ่แม่นตัวที่ห้าที่ตัวที่สองเขายิงตัวน้อยได้บัดนี้ตัวที่สองเขายิงมันก็หลุดไปเนาะ
อ่าตัวสี่
ผมลงไปเอามันก็หลุด
ตัวสี่
อืมเอาละเดี๋ยวจังหวะนี้นี่ขอล่นอันหนูก่อนครับ
โอเคละ
อ้ายสิแล้วแล้วสองตัวผมตัวเดียวผมยังบ่ทันแล้วอยู่ ปฏิทุ ขาวจุนปูนเลยพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วพอดีแล้วใส่ของปิดไปเลย
มาเร็ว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 ดำปีดำปีดำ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 อ่ามันทางอยู่นี่จะเห็นมันยางอยู่ใต้รถแต่บนหนวดผัวมันซิกได้แล้วบ่นะ
มันอ่อนๆ
นี่แหละครับผมแบบลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้องเอ้ย
เด็กกับพ่อเด็กกับพ่อ เอาเด็กมันบ่ได้ไปขอนอน
อืม
ตั้งชื่อให้เพิ่นน่ะเพิ่นจริงใจ
ทงไห้ทงหน้าเฮากับบ่ขาดครับผมรสราชา ใส่ลังมาพร้อมทั้งราชาชูรสมันคือบ่ค่อยอยากลงปานใดโอ้โหมันสิลงก็ลงคักผักแก่นขมครับผมพี่น้องใส่ลงไป
นอนมีคนเลยถูกหลอกมันก็ไปเลยนี่มันเห็นเด็กแช่งเอียนมันก็เอาไปทีนี้ข้างล่าง
ใบกะเพราลงไปโอ้พี่น้องเอ้ยจังกึ่งตัวอืมหอมตัวละ
เอามาสั่งว่ะเจ้าเขาบ่หอมเขาก็ว่าบ่แซ่บอะเนาะ
โอ้สุดยอดเลยเอ้ย
เอาซุมื้อนี้รสชาติแปลกๆ
มันเป็นยังไง
บ่คือหรอก
ฮึบอืมพอดีอ่ะ
อืม
อือหือขมอำนำพอดีเลยใส่ผักอะไรเนาะ
จันขม
ใส่ผักแกงขมครับผมไม่เอาเลยแซ่บอืม
อุ้ย
อืมอืมใส่บวง
อืม
กินข้าวเหนียวโอ้แซ่บตัวละ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ขาตำบักหุ่ง
กินอ่อมหนูนี่
อืมใหม่ๆสดๆนะครับ
อืม
เขาหยังนี่
ขาแต่ ขาแต่ลุงแบง
เขาหยังนี่นั่นน่ะ
เขาเด็ก
เขาเด้อ
<laughs> เอาเด็กมันเสียอ่อนๆเนี่ยครับผมพี่น้อง
สิที่หนึ่งเหรอ
อืม <laughs> ขาแต่ลุงแบงลุงแบงก็สงสัยกินเหล็กอยู่ว่างงานบุญเขานี่งานบุญก็กินเหล็กอยู่เลย
ไปคิดเลขบ่เถอะ
มื้อมีหมอลำมาครับผมพี่น้องจังสีเลย
บ่ไปดอกเปลืองน้ำมันรถ บ่แม่นใกล้เลย
อืม เทเนื้อ
อะไรบ่
มันแซ่บ นี่
อืม
ไอ้ตับมันเด้อนี่
อย่าให้เรากินตับเถอะ
นาสิแลบ่
น่าสิแหละ มันบ่มีหม้องเลย
<laughs> เออน่าเกลียดแฮงในนี่เขาเพราะว่าเขาจำบ่ได้แท้ๆเดี๋ยวมามาเบิ่งจังซี่เด้อเออมุมกล้องเรา
บ่
รูปหล่อแฮง
ตั้ง ตั้งแต่เช้าข้าวตั้งแต่ขี่รถล้ม อยู่
หน้าใสเลยเนาะ
หน้าใสเลย
เออพี่สังเกตแฮงเด้อ
อืม
เออ
อือฮึ
<laughs>
จักเว้าเนาะ
อีหลีเลย
หน้าเพิ่นเกลี้ยงอ่องตองเลยเด้
อุ้ยผมว่า เอฟ ซี เขาจำบ่ได้แท้ๆ <laughs> เพราะว่าเออนี่อ่ะ มักเรื่องกับไทยอายเศร้ากินอะไรล่ะพ่อล่ะ
บ่บอกเพิ่นอยู่บอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าเพิ่นสิเซาแล้ว
อืม อืม
ก็คือว่าถ้าแล่นมันเหี่ย ต้องเซา
<laughs> ต้องเศร้ากิน
ต้องเซา
<laughs> เรียนกินบ่ได้เหี้ย <laughs> มาพี่น้อง เสียบแทนมากันโอ้หนังมันก็นุ่มดีแต่ละ เอาละครับผมพี่น้องครับ จังงัวมันตื่นหยังมาเด้อทางพุ่นพี่น้องเอ้ย ตื่นมาแต่ทางพุ่น หมาบ่หมาดำต้นบ่
แต่หมาดำก็บ่เห็นเลยล่ะพู้นไปยืนกองกันอยู่พู้น
อืมบ่ไปดอก มันอยู่แถวนี้
เพราะว่า แม่แม่มันยังอยู่
อือ
แม่มันห้องไว้
เออ
จะไปไสใดมันวะ
เอาละครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวเขาจะว่าเฮามาลักงัวเขา <laughs> งานที่เขาอีก <laughs> สิได้ไปสอบให้ปากครับอยู่โรงพักบ่ได้นี่
มากินหนูสิได้สิได้เข้าโรงพักเท่านั้น
<laughs> งานเขาเลยครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปคลิปยิงหนูมื้อนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จหน่อยเนาะ
ครับ
เฮาก็ได้มาได้เฮ็ดกินเนี่ยปีนี้ผมเพิ่งประสบผลสำเร็จได้กองเขายิงหนู
เออ
เอ้ยยิงสาใจแฮงครับผมพี่น้องเอ้ย
ถ้าถ้าได้ยิงอีกสิได้อีกเด้นี่
แม่นช่วงนี้หนูกำลังออกอะ
หนูกำลังออก
หนูออกดึกแฮงก็ไอ้เขาสาสาที่เฮาเฮาสูบนะ ออกดึกแฮงเอาละครับผมพี่น้องได้เวลาอันสมควรล่ะต้องขอฝากพี่น้องไว้ครับ ออมหนูแซ่บๆนี้เด้อพี่น้องเด้อใส่ผักแกนขมอยู่ท้องไร่ท้องนา ใส่เต้าเต้าหยังก่อนนะเต้า
เก้าห้า
เต้าห้างหน่อยเนาะ ครับผม ครับสำหรับที่นี่ต้อง ฝากพี่น้องไว้เท่านี้แล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แซ่บเบื่อ
พยายาม